สวัสดีครับวันนี้เรามา ประกอบ rig นะครับสำหรับมือใหม่ ก็ ตัวนี้จะเป็น rig 1070 นะครับผมตัวนี้ใช้เป็น ของ Palit นะครับซื้อมาจากDeva Natural แล้วก็ เมนบอร์ดตัวนี้จะใช้เป็น TB 250 นะครับตัว btc pro นะครับเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่เดือนนะครับผมตัวนี้ก็จะรองรับGPU 12 ตัวนะครับผมแล้วก็ PSU Power Supply นะครับเราจะใช้เป็น 1,000 วัตต์ Gold นะครับผมก็ซื้อมาจาก Deva เหมือนกันประกัน 5 ปีนะครับเป็นตัว 80 plus นะครับผมก็ถ้าใครเริ่มมือใหม่นะครับแนะนำเป็นมองเป็น 80 plus ทั้งหมดนะครับสำหรับ Power Supply แล้วก็CPU นะครับ ใช้เป็น Pentium นะครับผมตัวนี้เป็น G 4400 นะครับ เป็นซ็อกเก็ต 1151 นะครับผม แล้วก็แรมวันนี้ ใช้เป็นตัว8 กิกนะครับผมเพื่อ รองรับในการใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับผมถ้าใครจะใช้อย่างต่ำ4 กิกก็ได้นะครับผมแต่ในวันนี้เราก็ใช้กัน8 กิกครับ ส่วน อันนี้เป็น SSD นะครับ SSD ก็เป็นแนะนำเป็นตัว120 กิกนะครับผมหรือว่าใครจะใช้เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาก็ได้นะครับ ก็จะถ้าใช้ SSD ก็ จะทำให้การบูต เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีส่วนสำคัญกับความเร็วในการขุดมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เป็น Riser นะครับปกติตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับผมซื้อมาจากที่ไหนนี้จำไม่ได้แล้วจะเป็นแบบหัวเป็น SATA นะครับผมไฟจ่ายเป็นไฟ SATA แล้วก็ตัวนี้จะเป็น แนะนำนะครับผมถ้าใคร อยู่ที่บ้านไม่รู้จะวัดไฟยังไงนะครับผมมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆด้วยก็ตัวนี้เป็นเครื่อง เป็นตัววัดไฟฟ้านะครับผมสามารถลิงก์กับโทรศัพท์ผ่านแอปได้นะครับผมก็จะรู้ว่าไฟแต่ละวันที่เราใช้แล้วก็คำนวณออกมาเป็นรายเดือนว่าเราควรจะจ่ายไฟทั้งหมดเท่าไหร่สำหรับ rig ของเรานะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่า ตอนประกอบนะครับผมว่าจะเป็นยังไง
And how will we ever feel that what we've got is real? There's no denying, there's no denying. And how will we ever see if we're meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
Remember when love was all that mattered? I do. Remember how I used to make you love until it hurt. Now those memories felt like thorns on a bush, a rose I can no longer touch. You're just another scar placed on my heart, a sign that we are made to be apart. And even though you might not be the one, I'm gonna miss you daily. We fought so hard, we dragged us down, and basically watched how we had drowned. And even though I know you're not the one, I'm gonna miss you daily. I'm gonna miss you daily. You're just another scar placed on my heart, a sign that we are made to be apart. And even though you might not be the one, I'm gonna miss you daily. Broken, but I know I get over you. I'll try to focus on what's in front of me and not behind. What is life without the one you love the most? Who I am without you. You're just another scar placed on my heart, a sign that we are made to be apart. And even though you might not be the one, I'm gonna miss you daily. We fought so hard, we dragged us down, and basically watched how we had drowned. And even though I know you're
ครับสำหรับต่อไปเราจะมาเริ่ม ประกอบการ์ดจอแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็น riser นะครับผม แล้วก็เป็นตัวการ์ดนะครับ 1070 นะครับผมของ Palit แล้วก็ประกอบ ลงไปนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผม อย่าลืมกด ข้างหลังนะครับ เพื่อล็อกการ์ดจอให้แน่นนะครับ
The one. I'm gonna miss you daily.
เห็นไหมครับ แล้วก็ดันมันเข้าไปนะครับ อันนี้น่าจะเข้าแล้ว เข้ายังวะ โอเค เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบลงไปที่เคสนะครับผม แล้วก็ทำแบบนี้ไปจนครบ ทั้งหมด 6 ตัวนะครับผม วันนี้เราจะประกอบกันทั้งหมด 6 ตัว
I'm gonna miss you daily.
Oh, tell me what I'm feeling. I'm high above.
ต่อไปเราก็จะ เสียบ สาย SATA นะครับผม เพื่อจ่ายไฟให้กับ ส่วนของ Riser นะครับการ์ดจอ แล้วก็มี ส่วนของ SD ด้วยนะครับ อันนี้ ส่วนของหัว SATA นี่คือไม่แนะนำให้เสียบเส้นหนึ่งแล้วก็ ครบหมดทุกหัวนะครับผม อันนี้มีทั้งหมด4หัวนะครับ ถ้าให้ดีก็คือเสียบอย่างมากสุดแค่2หัวนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ก็แค่3หัวนะครับผมเหลือไว้สักหัวหนึ่ง ไม่งั้นอาจจะเกิดการไหม้ได้นะครับผม อย่างที่ หลายๆคน เจอนะครับ ทีนี้เราก็ จะเริ่มเสียบครับ แล้วก็ USB ครับ USB นี่กินไฟไม่เยอะมากนะครับ เสียบกับ ไฟเส้น1แล้วก็ไฟเส้น2หัวแล้วก็ USB 1ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหัว USB นะครับผมที่เสียบจาก riser นะครับ เพื่อต่อกับช่อง PCIe นะครับผม ที่การ์ด ที่เมนบอร์ดนะครับ เราจะเริ่มต่อจากตัว 16x นะครับ อันนี้บอร์ดตัวนี้จะมีแค่ ช่องเดียวนะครับ ส่วน ตัว คูณ1เอ้ยไม่ใช่นะครับ เป็นตัวคูณ16นะครับ แล้วก็ตัวคูณ1จะมี 11 ช่องนะครับ แล้วก็ต่อไปแบบนี้จนครบทั้งหมดนะครับ เข้าไปแก้
Good that you flip me upside down. You look so good that you flip me upside down. Yeah, you look so good that you flip me upside down.
Look what we could have made. Our love could have been a serenade. Instead, we're searching for missed chances at an hour closed door. Life is hard, and you feel you can't hang on. Tie a rope to me, and I'll be your helping hand. Sierra alive, my peaks are never ending. Sierra alive, but I won't give up on you. Don't let the world fall down on you. Don't let yourself give up on this.
ครับสำหรับตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนของการลง Windows นะครับสำหรับใครที่จะใช้บอร์ดตัวนี้นะครับผม ตัว Pro นะครับ btc pro ก็ตอนแรกก็คือเอาการ์ดจอออกให้หมดก่อนนะครับสำหรับของผมนี่มันคือมันจะงงๆ ก็คือต่อ onboard ไปก่อนนะครับ เพื่อให้เราลง Windows ได้ เดี๋ยวค่อยมาต่อการ์ดจอทีหลังครับ ตอนนี้ก็สู่ขั้นตอนของการลง Windows นะครับ ก็เลือก Time Zone ก่อนครับ นี่ก็เป็นประเทศไทยนะครับผม คีย์บอร์ดก็เป็น ไทยเก็บมานี่นะครับผม แล้วก็ X ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็จะ run กันแบบไวๆนะครับผมสำหรับใครที่หาวิธีลง Windows นะครับ ก็ หากันได้ใน Google นะครับ ทั่วไปเลยนะครับผม ยาวเลยยาวเลย ครับ ตรงนี้ก็มาถึงการแนะนำการเซต BIOS นะครับ ให้ เมนบอร์ดเห็นให้ครบทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ในที่นี้เรามีแค่ 6 ตัวแต่สามารถ ต่อได้ถึง 12 ตัวนะครับ ก็ต้องเลือกเอาว่าจะเป็นการ์ดแบบไหนนะครับ ถ้าเป็น Windows ก็จะเห็นได้แค่เขียว 8 ใบหรือว่าแดง 4 ใบนะครับ หรือว่าจะเป็นแดง 8 ใบหรือเขียว 4 ใบนะครับ ตรงนี้เรามีแค่ 1070 6 ตัวนะครับผม ก็มาเซตกันที่ Chipset นะครับ มาที่ อันดับแรกก็ Mining Mode นะครับ เลือกเป็น About 6x นะครับ VGA ครับ ก็ตอนแรกจะเป็น Disable อยู่ก็มาเปิดเป็นอันนี้นะครับ ก็กด Enter นะครับ แล้วก็มาเลือก ตรงที่ System นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง Max นะครับ Max Torus อะไรสักอย่างนะครับผม ก็จากตอนแรก เป็น Dynamic นะครับผม ก็มาเลือกเป็นสูงสุดเลยครับ 3.5 กิก เสร็จแล้วก็กด F10 นะครับ Save แล้วก็ Reset นะครับ พร้อมออกเพื่อจะบูตเข้าหน้า Windows ใหม่นะครับ